สวัสดีครับผมเฮงนาวาร่านะครับ วันนี้เฮงนาวาร่าจะมาเสนอ ชิ้นส่วนการแปลงหน้า Nissan Navara NP300 2015 แปลงเป็น 2021 นะครับพูดง่ายๆแปลงเป็น Pro 4X ก็ได้หรือจะแปลงเป็นตัวVL ชุบก็ได้นะครับผมมาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะฮะ ชิ้นแรกเลยคือฝากระโปรงนะครับ จะไม่เหมือนตัว Navara NP300 2015 ตัวเก่าเนาะเพราะ ตัวเนี้ยชิ้นเนี้ยมันจะยื่นออกมานะครับแต่ถ้าตัวเก่าเนี่ยมันจะแค่ตัดอยู่ตรง แถวๆนี้นะชิ้นต่อไปก็คือ ตัว คิ้วฝากระโปรงหน้า ตอนนี้ทางร้านมีทั้ง ชุบ ดำเงาแล้วก็ดำด้านนะครับผมมี3สีนะมีชุบมีดำเงา มีดำด้านแล้วก็ออกเป็นสี ดำไม่มีตัวหนังสือโลโก้นะแล้วก็ต่อไปก็คือชิ้น แผ่นกันความร้อนด้านในนะต้องบอกก่อนนี่แผ่นกันความร้อนตรงนี้คือของผมเนี่ยไม่ได้ติดให้มันหลุดไปนะ ก็จะมีชิ้นนี้นะครับผมแผ่นกันความร้อน ตกอยู่ประมาณ950 บาทนะแล้วก็ต่อไปก็คือตัวพลาสติกปิด ตรงหน้ากระจังคือพูดง่ายปิดตรงกรนะตรงนี้ผมก็เอาออกไปคือจะไปทำเป็น ติดสติกเกอร์เอานะครับผม ต่อไปก็คือชิ้นหน้ากระจัง Navara Pro 4X ถ้าเป็นของ Pro 4X เนี่ยจะเป็น ดำเทา นะด้านแต่อันนี้ผมเปลี่ยนใหม่เป็นตัวดำเงานะครับ ชิ้นต่อไปก็คือ ตาโลโก้ ตาหน้ากระจังของ Pro 4X เลยอันนี้ของแท้นะดำแดงนะครับผม แล้วก็ ชิ้นต่อไปก็คือกันชนหน้าก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะมีทั้งโป่งเล็กและโป่งใหญ่นะถ้าใครที่ต้องการที่จะเปลี่ยนเป็นตัว 2021 แต่เป็นโป่งเล็กก็มีเลยนะครับกันชนสำหรับโป่งเล็กไม่ต้องเปลี่ยนบังโคลนนะครับผมไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนบังโคลนมีให้แล้วนะครับแล้วก็ต่อไปก็คือไฟสปอตไลท์ พร้อมกับฝาปิดนะอันนี้ก็มีมาให้อันนี้เป็นลายๆอย่างนี้คือผมติดสติกเกอร์เอานะเป็นสีเหลืองนะครับผม ชิ้นต่อไปก็คือ ตัวโครงกันชนด้านในนะ3ชิ้นนะครับผมใครที่เปลี่ยนกันชนตัว 2021 จะต้องซื้อโครงกันชนไปใส่นะครับเพราะมันจะไม่เหมือนกับโครงกันชนตัวเก่านะ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นตัว พลาสติกปิดข้างใต้ ตอนนี้ทางนิสสันเนี่ยได้มีออกมา3รุ่นเป็น Black Edition เป็นตัว Caliber แล้วก็เป็นตัว Pro 4X Pro 4X เนี่ย คือจะออกเป็นสีแดงนะครับผมแต่ถ้าต้องเป็นตัว VL จะออกเป็นสี เทานะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเลยคือเพิ่งออกมาใหม่ Black Edition ตรงนี้จะเป็นสีดำนะครับ อันนี้ข้อมูลสำหรับการแปลงหน้า ไฟหน้าแปลงได้ไหมสำหรับใครที่ต้องการแปลงไฟหน้าเป็นตัว 2021 แปลงได้ครับ ราคาค่อนข้างที่จะสูงเนื้อของแท้ตกอยู่ 30,000 กว่าบาทแล้วนะตอนนี้นะครับผม ใครที่เป็นไฟหน้าไฮโดรเจนต้องการเป็น 2021 มีโปรเจคเตอร์ทางร้านก็มีจำหน่ายสายไฟแปลงหน้าแล้วนะครับ ก็อันนี้ขั้นตอนการแปลงหน้านะ ใครที่ต้องการที่จะแปลงหน้านะ ก็ยินดีให้บริการและก็ยินดีให้คำปรึกษา ทุก ระเบียบนิ้วเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นพวกห้องเครื่องกรองเครื่องกรองอากาศ หรือคิ้วขอบล้อ หรือ part อื่นๆสำหรับเกี่ยวกับนาวาร่า มีให้บริการแล้วนะครับ ทางเพจเฮงนาวาร่านะครับ แล้วก็ใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยช่องทาง ฉันอยากได้เก็บปลายทาง ติดต่อใน Shopee ครับ สั่งซื้อได้ใน Shopee มีเก็บปลายทางแล้ว แล้วก็ มีจัดส่งให้ใน Shopee สะดวกสบาย ถ้าใครต้องการที่อยากจะดูรีวิวอะไร หรือต้องการที่จะ ให้ทำอะไร คอมเมนต์มานะครับผม ยังไงช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเฮงนาวาร่าโอเคนะครับ ขอบคุณครับ